สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับสิพาพี่น้องไปเที่ยวอีสานใต้ค่ะ ไปพบไปพ้อกับ อาจารย์ที่อีสานใต้เนาะค่ะ ซึ่งเทปวิดีโอชุดนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก ขุมทรัพย์พญานาค เพิ่นก็ได้ อนุเคราะห์เทปวิดีโอชุดนี้มาให้เนาะค่ะ เอาตามไปกับขุมทรัพย์พญานาคค่ะ ขอบคุณค่ะขุมทรัพย์พญานาคค่ะ
ขาย เอฟ ซี ให้ก็ดู นี่สี่นี่หนึ่งนี่ห้า
เออ
ห้าสี่หนึ่งเห็นไหม
สี่จริงๆ
เออ
แล้วก็ห้าจริงๆ
และห้าจริงเออหนึ่งจริงๆ เออ นั่นแหละ อืม
โอ้ยเหลือเชื่อเนี่ย
โอ้นี่นี่เลขสี่นะโอ้
เลขสี่ชัดไหม
สวยมาก
เลขสี่สวยมาก
ชัดมากเลยปู่นี่
เออ
ชัดมาก
เลขเลขห้าอาราบิกก็สวยนะและเลขหนึ่งก็สวยนี่
โอ้
เออ
แล้วก็หยอดด้วย หยดของเทียนเองไม่ได้ทำอะไรเลย
หยดของน้ำตาเทียนไม่ได้จับไม่ได้
ไม่ได้จับอะไรเลยเนาะ
เตะต้องเลย
อุ้ยนี่สี่
แล้ว
อืม
ชัดมากเลย
เออแล้ว ลมลมเขาไม่เป็นอะไรนะให้นิ่งดูสิ
นิ่งมากดูตรงไปเลยเนี่ย
เออ นี่ห้านี่สี่นี่หนึ่ง
อืม
เออ ถ้ามีโอกาสทุ่มก็
อืม
นะ
โอ้ย
ตัวบนนะ บอกเขาเลยว่าตัวนี้
บน
ปูให้โดยตรงในน้ำมนต์ด้วยว่างี้
ปู่ให้โดยตรงในน้ำมนต์ด้วยนะไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
เออ เออเออเออนี่ลายเออลายลายให้เขาดูนี่นี่นี่ห้านี่สี่นี่หนึ่ง
อืม
อุ้ยเลขสี่นะชัดมากเลย
เออชัดมากเลย อืม
เลขห้าก็ชัดเลขหนึ่งก็ชัด
ใช่ห้าก็ชัดหนึ่งก็ชัด
เรามีน้ำมะพร้าวน้ำสวรรค์มาให้ปู่ด้วยโอ้ยท่านดีใจมาก
มาให้ปู่แล้วก็นี่น้ำสีทองน้ำสีแดง
โอ้โห
แล้วน้ำซึ่งเป็นน้ำ
บริสุทธิ์
อมฤต ดื่มได้แล้วก็เป็นอาหารเจ็ดอย่าง
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขสี่ชัดๆชอบมากเลย
อืม เออ ชอบมากเลย
เอ๊ะทำไมเลขไม่ตรงกับปู่ไปตรงกับ
เลขที่ปู่ฝัน
จงกับปู่จอมทอง
เลขที่ปูฝัง
ปู่จอมทอง
เออ
มาให้ด้วย
นั่นแหละเพราะว่านี้เบื้องบนให้ ท่านให้เหมือนกับปู่จอมทองเบื้องบนคือเทพเบื้องบนน่ะ
อืม
อืม
ปู่เคยทำแบบนี้มาก่อนไหมทำเลขแบบนี้เคย
เคยเคยแต่แต่บางที่ก็ไม่ ไม่มีอย่างนี้เพราะบางที่เขาไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
อืมทีนี้ก็ทางบนก็ให้ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่นี้ทางเอะบางที่นี้รู้ก็เลยเบื้องบนเขาก็เออถูกต้องอืมนี่สวยมากนะหนูนะ
อืม
ค่ะ
เออนี่ห้าอาราบิกนี่สี่นี่หนึ่ง
สี่ สี่สวยมาก
อืมลมไม่แตะต้องเลยลมให้เลขอยู่นิ่งเลย
นิ่งเลยพอเลขโชว์เลยนิ่งเลย
เออนิ่ง เออ
โอ้
โอ้
ส่งมา
อืม บอกว่าน้ำน้ำที่ถวายปู่นคราช
ครับคุณผู้ชมนะครับ นะฮะ
เอนารายณ์เอเบ่งดื่มทุกคนนะ
จ้ะ
จะจะได้จะได้ลาภติดตัว
ค่ะ
เบ่งดื่มจากท่านเลยท่านสวยแล้ว
ค่ะ
อืม แล้วผลไม้ก็เรากินคนละอย่างคนละอย่างโอ้คนละคำไออย่างละคำทุกคน
อย่างละคำ
อืมเอออย่างละคำทุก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 ผลไม้
ค่ะ
อืมเพื่อเพื่อลาภนี้เราได้รับเต็มเต็มที่ท่านที่ท่านเสวยเราก็เสวยต่อจากไอเราก็กินต่อจากท่าน
ไม่เชื่อเลยนะเลขสี่
นี่ห้าอาราบิกนี่สี่อาราบิกนี่หนึ่งอาราบิก อืม
ตัวอาราบิก
นิ่งเลยนิ่งเลยอืมลมไม่ลมไม่เฉียงฉวัดไปไหนเลยไม่ฉวัดเฉียงไปไหนเลยเออ
ไม่มีเลยเนาะ
อืม
ปูสวดให้นิ่งอยู่ได้ไหมครับปู่
ส่วนให้นิ่งเลย นี่เออห้าอาราบิกนี่สี่อาราบิกหนึ่งอาราบิก
ปูสวดสวดเป็น ปูสวดภาษาเทพปู
เออสวดภาษาเทพนะ
อ๋อ
เออสวดภาษาเทพว่าให้อยู่ตัวนี้พอมาดู <laughs> เอาน้ำมนต์ให้เหมือนกันเบื้องบนให้เหมือนกัน อืมนี่ห้าอาราบิกนี่สี่อาราบิกนี่เลขหนึ่งอาราบิก
สี่พนม
อืม
ปู่สวดให้อยู่หน่อยได้ไหมครับ
อ่า
สวดเป็นภาษาเทพให้หน่อยครับ คันน้ำมนต์นะ
อปตนาจิสิงตปังอปตนาจิสิงตปังอปตนาจิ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 ตปัง ห้าสี่หนึ่งจงมาจงอยู่จงมาจงอยู่ อยู่ห้าสี่หนึ่งในงวดนี้
โอ
อืม้
สาธุสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
อ่า เอ๊ะทำไมอยู่เหมือนกันเลยวะ สวยมากเลย
สวยมากเลข
เออทั้งเบื้องบนเทพให้
อ๋อ
เหมือนกับปู่จอมทองให้เมื่อคืน
ปูจอมทองนี้เป็นปู
เป็นปู่จอมปลวกอ่ะ
เป็นปูจอมปลวกอ๋อ
เออความเมื่อคืนนี้ลูกศิษย์มาจะมาหาปู่ร่างเนาะร่างก็เลยไปหาจอมปลวก
ครับ
ปู่ร่างไม่เคยขอนะวันนี้ ร่างไม่เคยขอนี่ร่างเหลือเอะเหลือสุดที่จะเอ่ยคำขอ เป็นคำขอที่เริ่มแรก อยากช่วยให้กับลูกหลานที่มาหาปู่ ขอให้ปู่จอมทองจงโปรดสักงวดสักครั้งหนึ่งเถอะพอดี ไปบอกท่านแล้วแล้วก็กลางคืนท่านมาบอกเลย
อืม
ท่านให้ของเป็นสีทอง
โอ
คือ้ขนมอ่ะ
ขนม
อ่าขนมสีทองนี่เอาไปเถอะ ให้เขาไปเลยนะห้าสี่หนึ่งเขาว่างี้เพราะขนมเนี่ยกินได้ใช่ไหม
พอดี ขนลุก
ครับ
ค่ะ
เออก็เลยว่าเอาเอาขนมไปกินเถอะคือ ภาษาเขมรเขาว่า โยโตฮกโยโตซี
จ้ะ
เออ นี่อันนี้บันชุบันเรียบ
จ้ะ
ท่านบอกอย่างนี้ เออเอาไปเถอะเลย ยิงนะปู่บอกเออเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มีของมาถวายปู่นะก็เลยได้เงี้ย
จ้ะ
พอจุดเทียนน้ำมนต์เลยก็ ยังมีเบื้องบนมาให้เหมือนกัน แต่ถ้าตรงนี้ ลุกมาทาง ต่างประเทศก็คงจะได้เยอะเนาะ เพราะเราเฟซไลน์ไปต่างประเทศเนาะ
ครับก็ชมอยู่ทั่วทั่วปู่ตอนนี้ก็
เออเออ นั่นแหละเออ ทุกทุกทุกเครือข่ายเมื่อกี้กี่เครือข่ายนะห้าบอก
จะ
สี่ค่ะ
เออสี่เครือข่าย
ก็เดี๋ยว ทีมงานเดี๋ยวจะส่งคลิปไปให้ทีมงานเยอะอยู่ปู่ก็อาจจะ
เออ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 แล้วส่ง
ไปทั่วเลยครับตัวปู่
เออส่งให้ทีมงานด้วยเออ
อ่าลูกหลานเราแบ่งปันเนาะปู่เราก็ไม่ได้
เออเราไม่ได้เก็บไว้ไม่ใช่ของเรา
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ใช่ใช่ปู่
ว่าเงินทองทุกธนาคารมันเป็นของทุกคนที่จะต้องใช้
จะต้องใช้จะต้องได้อืม
เออเป็นเจ้าของเออเงินในธนาคารเป็นเป็นเป็นเจ้าของทุกทุกคน ไม่ใช่เป็นของเรา
ปู่ไม่ปิดบัง
ไม่ปิดบังปูเลยบอกว่าอ้าวงวดนี้ลองช่วยลูกเลย เอาไปเลยห้าสี่หนึ่งแล้วก็เผื่อลื่นไหลก็เป็ดสี่หนึ่งน่ะ
อืมห้าสี่หนึ่ง
อืม
แล้วก็สองตัวก็ห้าเก้า
ห้า ห้าเก้าอืม
ห้าเก้าอืม
นั่นแหละ
โอ้นะครับก็ดีใจมากปู่ได้มาทำพิธีถูกต้องไหมปู่ทำพิธีแบบนี้คือ
อ่า ถูกต้องทำพิธีแบบนี้ถูกต้องมีผลไม้มาถวายปู่ แล้วก็มีขันดอกไม้มีน้ำดื่ม
ครับ
อ่าแล้วก็มีธูปเทียนมีขันห้าขันเป็ด ถูกลักษณะกิจจะหมดเลย ในลักษณะกิจจะที่ เราเกิดในศาสนาพุทธอ่าเรารู้ในหลักศาสนาพุทธเรารู้ในหลักธรรมเรารู้ศีลธรรม เรารู้ในการปฏิบัติจริยธรรมว่าสมควรทำยังไงสมควรปฏิบัติยังไงสมควรพูดยังไงคุยยังไงใช่ไหม
ครับ
อ่าถึงเรามาถูกต้องแบบที่เราไม่เคยได้รับรู้ถูกต้องหมดเลย
เขาบอกว่าไม่ได้ลบหลู่เขาเนาะปู่แบบนี้เนาะ
อ่ะ เอออ่ะลบออกแล้วมันมันจะไม่สาย
ครับ
อ่ะ
นิ่งเนาะปู่นิ่งเหมือนเดิมอ่ะ
นิ่งแล้วเออนิ่งแล้วเป็นไร
โอเค
ตัวเลขยังอยู่เหมือนเดิม
เลขยังเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิม
เออเออ นั่นแหละ เหมือนเดิมก็เลยว่าเออขอให้มาเถอะ ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
อ่ะปู่ขอคลาย
อิริยาบถ
ครับอ่าโอเค
เอออ่ะ
อ่ะปู่
คลายอิริยาบถก่อน
ครับปู่โอ้สาธุสาธุ
คือสบายผู้
อ่ะอันนี้อันนี้ก็เอาใส่ใส่ใส่ขันเล็กๆมาถวายปู่อ่ะ
จ้ะ
ใส่ขันเล็กๆมาถวายปู่ด้วยกันเลย
นะ ครับเดี๋ยวถวาย ถวายปู่ก่อน
ขอคลายอิริยาบถก่อน โอ้ยนั่งนาน
อืม
ทำมาตอนนี้เหรอ
เอาเอาเลขเขาแล้ว
เคลื่อนไหวปุ๊บปั๊บไม่ได้นะมันจะเสียเส้น
เดี๋ยวชื่อออกดีกว่าเลขได้แล้ว
อืม นี่นี่
สาธุอาจจะจับด้วยกัน
นี่จะเอาติดกวดไป
อ่า
ให้ลูกหลานกินไหมอ่ะจับทุกคนลูก
สาธุ จับทุกคนจ้ะ
อ่ะเพื่อเออเพื่อจะได้อ่ะเราก็ถ่ายไว้เลย
จับมือต่อ จ้ะ
เออ อิสโมหุสติกังสุขโขเบตนาจจนังโชคลาภโพลหูพันหมื่นพันแสนล้าน ธนาคารขอให้ลูกได้รับเต็มเต็มรับจังจังอุโวปิกมาโชคลาภโพลโหสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาติให้เจ้าได้งานการให้มีคนไหลมาหาพวกเจ้าให้มีงานการก้าวไกลนะสิทธิธรรมังกิจจังมะมะเข้าของไหลมาในชาติให้พวกเจ้าได้รับเข้าของนานาประการซึ่งเป็นเงินทองเสื้อผ้าไรนาสาโท อาสิทธิสังฆังกิจจังมะเงินทองไหลมาณชาเลติชิ้นพลีมหาลาผังพระวันเมโมโมมาเงินตราพันหมื่นพันแสนพันล้านพันกูดจงมาอยู่ในอุ้งมือของพวกเจ้าทั้งสี่คนและก็ทั้งทุกๆคนที่อยู่ในเครือข่ายตั้งต่างประเทศได้รับพันหมื่นพันแสนพันล้านณโอกาสงวดนี้ห้าสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเก้า อ่ะ
สา
สา ธ
สาธุสา
ธุ
ุสาธุสาธุ
ธุสาธุเออ
อ่ะโอเคครับนะ
อ่ะ เอาดินน้ำถวายปู่หน่อยไอ้น้ำนั่นน่ะ
คุณเป็นไง
อืม
อ่ะครับคุณผู้ชมนะครับก็พิธีก็ได้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ
คือ เป็นน้ำน้ำก่อนเอาสิบสองแล้วที่มันก็เลย
ครับอ่าคุณผู้ชมนะครับเนี่ยก็
นั่งนานมันจะรู้ อืมค่ะ
ปู่ก็ได้ทำพิธีนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
อากัตวาทุสริวัฒนาอิเสสกิยาลากาพลมาพลาคันริลาคตบริตมาลาทศมีกรังพลบาลกะสลมังพลพลาสะสเกสรังลาพโลกสริยตังลาพันตาลาดวงอาทิตย์ลาแก้วมังกรลาแอปเปิลยาสม
วันนี้ก็เป็นเป็น
ไอเขียวหวานแล้วก็ขนมปิงแล้วก็ องุ่นเสสบวยขันหมากพุทธกุยูชิเอขนมไอของดิบทองหยอดฝอยทองสบู่ก็เกิดเรื่องอิสาปาลาคุโรเตตมะยะสโซ ลาพลโหภูผาสะนังอามาเจ๊ะเจ๊ะ ทุกคนให้เจริญโชคลาภให้ได้โชคลาภให้สมหวังทุกอย่างทุกประการ สาธุ
ครับ
ท่านผู้ชม เราก็ได้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะตอนลา
ครับก็ลา
เอออะไรทีนี้ก็
เอ็ดก่อน
เราเราเอาแต่ละอย่างกินกันเพื่อ
ดอกไม้นะครับ ก็เราได้มาทำพิธีถูกต้องดังที่เคยพูดไว้นะครับคุณผู้ชมเนาะ
อืมเพื่อได้รับลาภโชค คือ
ห้าเก้า
วันนี้
จะมี
จะเอาน้ำมนต์ไปให้
อ่าจะมี
นั่นด้วย ไหม
เป็นปิงปองแบบชัดๆเลย
ถวายนะครับผลไม้เก้าอย่างนะครับนะขอบคุณพี่
เป็นห้า
ว่าน้ำมนต์ซึ่งเป็น
เป็นเก้า
ซึ่งมีเลข
หรือเป็นห้าสอง
เออ
หรือเป็นห้าสองเจ็ด
ต้องขอบคุณคุณพี่พิมพ์รัตดาทองรุดนะครับที่เป็นเจ้าภาพผลไม้นะครับอ่ะ ก็ได้เปิดโชคเปิดดวงนะครับให้เทพเทวาเบื้องบนรับรู้แล้วนะครับวันนี้ก็ได้มาทำพิธีนะครับก็สบายใจขึ้นเยอะ นะครับอย่างที่เอสเคยบอกว่าการที่เราเคารพสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับอย่างเทพเทวาเรามองไม่เห็นเหมือนกับสายลมนะครับบางทีเราทำถูกต้องเขาก็เปิดโชคเปิดลาภให้เราได้นะครับ ก็วันนี้ก็ คือไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดนะครับหวังสิ่งว่าได้ทำบุญได้ทำความดีนะครับในส่วนตัวเลขก็ อ่าจงใช้ พิจารณาญาณในการรับชมนะครับก็ถ้าเทพ
หวังทำความดีอย่างเดียว
นะครับนะหวังทำความดีอย่างเดียวในส่วนตัวเลขก็
ไม่ได้หวังรวยไม่ได้หวัง
ครับ
เอ
ใน
เด่น
ครับในส่วนตัวเลขก็เป็น
อย่างละ
เทพท่านให้นะครับปู่ท่านให้ถ้าท่านให้แม่นก็จะได้ทุกคนเนาะ นะครับก็อันนี้คือเป็นแนวทางแต่แนวทางของเราก็คือได้ทำความดีได้ทำบุญเนาะครับ ก็สาธุสาธุนะครับขอให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
น้ำกินเดี๋ยวนี้นะ น้ำกิน
ที่ชมอยู่นะครับ
น้ำน้ำใหม่
อ๋อท่านใดที่จะให้อ่า ทิศพันธ์ไปถวายผลไม้ที่ไหนก็ได้นะครับเก้าอย่างนะครับก็สามารถ โทรมาแล้วก็ จองนะครับได้นะทิศพันธ์ก็จะเป็นสะพานบุญทำให้นะครับทุกที่นะครับก็
ตัวอย่างที่บอก
ถ้าไม่พอนะครับเอสก็
ไหน
จะช่วยด้วยนะครับเพราะเอสไปที่ไหนก็จะช่วยเหมือนกันนะครับนะ
ที่ไหนมี
นะจะช่วยซื้อเพิ่มนะจะช่วยทุกอย่างนะครับอ่ะก็จะช่วย
ที่ไหน
นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ
มีใจเด็ดมาก
นะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮง
ไปไหนมาไหนก็
รวยรวยนะครับ
กล้าเสี่ยงกล้าท้าทาย
ครับนะสาธุสาธุ
ใช่ไหม ตัวเองใช่ไหม กล้าไปกล้าเสี่ยงกล้าท้าทายว่า ในเมื่อหน้าที่การงานนี้เราทำแต่ใครจะคิดว่า
อ่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆทุกท่านเด้อนะครับให้ดูรอบหนึ่งก่อนจบนะครับ
ลูกลูกเองใช่ไหม
อ่าเนี่ยตัวเลขก็ได้แค่นี้แหละครับไม่มีเยอะนะครับ
เขาเสียงดวงแล้วก็
ตัวเลขมีแค่นี้หนึ่งนะครับก็คือเน้นๆที่สุดก็คือห้าสี่หนึ่งกับแปดสี่หนึ่งกันไว้นะครับแล้วก็
คงจะได้ อันนี้
ห้าเก้าห้าเก้านะครับสาธุสาธุ
อืมยังอีก
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
โอ้ทำไมเสียงสาย นี่ลาก